ตายละสีอื่นต้องเตรียมพร้อมแล้วนะเขาจัดเต็มนะดูสินั่นไงนั่นไงโอ้โห เออตอนนี้จินตลาปะทะลุงพลนะคะ เออ โอเค โอเค เอ้าเอ้า เดี๋ยวมีรางวัลนะเล่นออกมาเต็มที่เลยสี่ทับสามเนี่ย เอ้า เอ้า เอ้าเอ้า เอ้า เอ้า เอ้าลุงพลกับจินตลาปะทะกันอยู่ตอนนี้เอ้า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 โห เอ้าเอ้า เอ้าโห เออสามารถเนาะ เออเอาเซิร์ฟอีกนิดนึงอ่าโอเคปรบมือหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมาก่อน อ่าคุณคุณครูจะให้แนะนำตัวเองเพราะว่าครูมดจะให้รางวัล บอกงั้นอ่ะครูประจำชั้นจะให้รางวัล
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิเชียรทวา ชื่อเล่นชื่อแจ็คป๋องก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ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  หนูชื่อเด็กหญิงอภิตดาอยู่ชั้นม หนึ่งทับหนึ่งค่ะ
อมิตดาหนูมาจากหนูมาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนขุนห้วยบรรลุงค่ะ
ย้ายย้ายมานะคะอ่าเดี๋ยวครูที่ปรึกษานะคะคนละยี่สิบบาทนะคะตอนนี้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะยี่สิบบาทอ้าวปรบมือ อ่า เดี๋ยวนะสีฟ้าตอนนี้คะแนนหนูดำนำนะลูกอ่าคะแนนหนูนำนะสีอื่นยอมไหมคะ ไม่ยอมเดี๋ยวจะเอาเพลงอะไรที่ว่าส่ง ดาวกับเดือนของสีมานะลูกบอกครูได้เลยนะครูจะเตรียมให้ อ้าวขอเสียงปรบมือให้กับ สีฟ้าด้วยค่ะ นั่นไงครูว่าแล้วเมื่อเช้านี่มันกักกันไว้แต่พอตอนดึกมาเหมือน หลุดมาจากอีกโลกหนึ่งเลย อ่าสีฟ้าพร้อมไหมหนึ่งสองสามขอบคุณ
กลุ่มสีฟ้าขอขอบคุณค่ะ
อ่า ตอนนี้คะแนนสีฟ้านำนะอ่าคะแนนสีฟ้านำสีเขียวอย่าน้อยใจเดี๋ยวสีเขียวจะเดินอีกหนึ่งรอบนะคะ สามัคคีมีวินัยใจกล้าแกร่ง พวกเราเด็กดีทุกคนจะอุทิศตนเพื่อพัฒนาชาติไทยจะอุทิศตนเพื่อพัฒนาชาติไทยสามัคคีมีวินัยใจกล้าแกร่ง เข้มแข็งมุ่งมั่นและอดทน พวกเราเด็กดีทุกคน พวกเราเด็กดีทุกคนจะอุทิศตนเพื่อพัฒนาชาติไทยจะอุทิศตนเพื่อพัฒนาชาติไทย แทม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  โอ้ยสีโกรธอีกแล้ว สี เอ้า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 แดงแปรพลิกค่ะ